เฮา ความพร้อมเฮาซานะครับเนื่องจากว่ารถบัสเฮาเสียนะครับน้องๆก็เลยมาถึงงานค่ำจักหน่อยนะครับผู้ติดฉากติดไฟนะครับอยู่เทิงรถบัสนะครับก็เลยให้พี่น้องรอโดนถ้าโดนจักหน่อยต้องขออภัยขอเสียงพี่น้องชาวสระแก้วหน่อยเร็ว ขอเสียงคนที่อยู่ฮอด7 โมงเช้าได้เร็ว สาธุเด้อผู้ใดหนีเมื่อก่อนจะถือเลข3ตัวตรงๆเนอะ เนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับให้พี่น้องอันว่าต้องฟังเบาฟังลองเพลงดีกว่านะลูกเนาะ เราจะได้
แม่คะ ถ้าหนูจืดนะเพลงไม่ได้ยายต้องช่วยหนูนะคะ
หนูทำไมจะจืดไม่ได้คะ
หนูเพิ่งแกะค่ะ
บอกแล้วไงว่าอย่านอนเยอะอย่านอนเยอะ เดินลงมาสิไหมมันจะหอนไหม
ถ้าหนูไม่นอนหนูก็ต้องนั่งรอย่าอาบน้ำตั้งนาน
สวัสดีแม่ด้วยครับเด้อ ขออภัยที่ออกมาชุดไม่สุภาพเท่าไหร่ ย่านพี่น้องทาโดนครับ
หนูหัวกระตือนค่ะ
พี่น้องได้ฟังเพลงกันใจเย็นๆ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิม.3ยังลำเสียงใจที่ กับความฝันพอทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุขเก็บขาดเก็บมี ขอเพียงได้ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ทาง เหมือนฟ้าบันดาล หากฝันเราลอดมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อคือหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงเพราะหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาขอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นคือลางถวยลางสาม บอกคิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเพิ่นยินร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา
ประกาศนะครับรถทะเบียน MG กไก่มม้า5617ฉะเชิงเทรา ขยับรถด้วยนะครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจของยืนงงพอหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นคือลางสวยลางสาม บอกคิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหาน
สดๆให้ร้านจักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องถ่ายรูปขึ้นมาเลยเด้อครับยายหลานจับโทรศัพท์เด้อครับเด้อนะครับคันที่ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายขึ้นมาครับคันอยากเซลฟี่พุ่นช่วงหลานแต่งตัวจังไปเซลฟี่หลังเวทีเด้อครับตอนนี้เซลฟี่มาได้ครับเพราะว่าดังแมบอยู่ครับผม เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นนะครับ นั่นแหละยี่หลากำไว้ก่อนลูกประกาศก่อน ประกาศนะครับรถทะเบียน MG กไก่มม้า5617ฉะเชิงเทรา รถทะเบียนรถ Honda City กไก่งองู3298สระแก้ว เชฟโรเลตคอระฆังรอจุฬา6919กรุงเทพมหานครกรุณาเคลื่อนรถด้วยนะครับ ขยับขยื่นท่านผู้ใดเคลื่อนว่าสิ ออกก้อนก็เอาไปจอดไว้ข้างนอกได้เด้อรถเด้อมันจะไม่ได้ประกาศ ครับมันเสียอรรถรสในการฟังร้องฟังล่ำครับ บัดย่ามนั่นคุณว่าเอาคือว่าประกาศให้มันบ่มีช่วงประกาศให้ได้ครับขันคอนเสิร์ตมันลั่นแล้วนะครับว่ามันอยู่ๆก็วิววิววิวขึ้นรถบ่ได้เด้นะครับเนาะขออภัยหลายๆยังก็ลูก บ่ได้เก่าดากเอาเงินยัดใส่ถุง ยัดใส่ทั้งหลังแต่มือนี่ถือไม่ไงลูกมันก็เลยต้องอ้อมเอาเอาท่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงแฟนๆนะครับหมอลำเสียงวิหกวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาหมีวงเวียนไก่ป่ะครับตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรานะครับ 27 มกรานะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเปิดจ้างเรียบร้อยนะครับขอบคุณหลายๆคณะกรรมการเจ้าภาพผู้จัดการจัดงานนะครับสุขุทุกคนอาจารย์ต้อครับผม
ฮะ ของแม่มันสมัครอะไรไม่รู้อ่ะ มันสมัครถูกแต่มัน5 กิกเองอ่ะ
ทายขึ้นมาเลยครับทายขึ้นมากับหลานเลย
แสงตะเวนจ้าน้องยืนยันน้ำตา ตกเงา รักมือไม่สุดเท้า ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว